เปิดรายชื่อสองพรรคการเมืองตัดสินใจร่วมพรรคก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาล ทำให้ยอดรวมล่าสุดขณะนี้มีทั้งหมด แปด พรรค สามร้อยสิบสาม เสียง ความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาล โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกหก นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้มีการนัดเจรจาห้าพรรคการเมืองได้แก่ พรรคเพื่อไทย พรรคไทยสร้างไทย พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาชาติและพรรคเป็นธรรมร่วมหารือในการจัดตั้งรัฐบาลนัดแรกกว่าสองชั่วโมงที่ร้านเชส มิลายย่านถนนสุโขทัยเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ซึ่งนายพิธาเผยว่าการพูดคุยในวันนี้เป็นที่พอใจและชื่นมื่นพอที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ อย่างที่บอกว่าอยากให้มีส่วนร่วมทั้งความชัดเจนและมีเสถียรภาพในการจัดตั้งรัฐบาล ส่วนจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กันเลยหรือไม่นั้นขอชี้แจงในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมว่ามีโรดแมพอย่างไร เมื่อถามว่าประชาชนค่อนข้างเป็นห่วงเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรี นายพิธากล่าวว่า ขอให้มั่นใจในเอกภาพและความชัดเจนของภาคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาล ยืนยันว่าสบายใจได้ ไม่มีความไม่แน่นอนอะไรที่น่าวิตกกังวลจะพยายามให้มีเสถียรภาพในการบริหารประเทศให้มากที่สุดและเร็ว ที่สุดย้ำว่าไม่มีอุบัติเหตุทางการเมืองแน่นอน อย่างไรก็ตามนายแพทย์ชลน่านสีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเผยก่อนเดินทางกลับ หลังมาร่วมเจรจาจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลว่าขณะนี้ทราบว่ามีอีกสองพรรคการเมือง จะเข้าร่วมคือพรรคพลังสังคมใหม่หนึ่งที่นั่งและเพื่อไทยรวมพลังสองที่นั่งโดยประสานตรงไปยังนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเพื่อขอเข้าพรรคร่วมรัฐบาลโดยตรง โดยไม่ได้ประสานผ่านทางพรรคเพื่อไทยเพียงแต่ได้รับทราบในฐานะเป็นคนจังหวัดเดียวกัน กับพรรคเพื่อไทยรวมพลังทำให้ขณะนี้มีพรรคร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเป็นแปดพรรครวมสามร้อยสิบสามที่นั่ง แต่สองพรรคไม่ได้มาร่วมหารือที่ร้านอาหารย่านถนนสุโขทัยในวันนี้ คาดว่าจะไปปรากฏตัวในวงแถลงข่าววันพรุ่งนี้วันที่ สิบแปด พฤษภาคม